สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ยักษ์อยากเล่านะครับ story ในโลกของลูกหนังครับ เล่าสู่กันฟังแบบเรียบง่าย ไม่ซับซ้อนเหมือนเช่นเคยนะครับ พี่เล่าให้น้องฟัง น้องเล่าให้พี่ฟัง เพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังครับ แบบนี้สบายๆนะครับ ใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ตรงนี้เลยนะฮะ กดไว้ด้วย แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ให้กับช่องผมครับ กำลังจะเข้าสู่หลักแสน sub แล้วครับผม ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตาม สำหรับการสนับสนุนต่างๆนะครับ วันนี้เนี่ยมาแสดงความยินดีนิดนึงครับสำหรับทัพสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษ Football is coming home นะฮะ is coming home is coming home we still believe นะครับ กำลังมาเข้าใกล้ความสำเร็จแล้วครับ นี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับที่อังกฤษเข้ารอบชิงชนะเลิศในศึกยูโรได้สำเร็จ และนี่เป็นการเข้าชิงชนะเลิศรายการเมเจอร์ครั้งแรกในรอบ ห้าสิบห้า ปีครับ ครั้งล่าสุดก็เกิดขึ้น หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ครับในฟุตบอลโลก ซึ่งเล่นที่อังกฤษนี่แหละครับ ชิงที่เวมบลีย์นี่เลย และอังกฤษก็คว้าแชมป์ด้วยการเอาชนะเยอรมันตะวันตกไปได้ สี่สอง ในช่วงต่อเวลาพิเศษ มันเป็นความรู้สึกแบบ ยิ่งใหญ่มากครับ คือด้วยความที่เคยไปอยู่ที่อังกฤษเนี่ย พอจะนึกภาพออกว่าคนที่นั่นเนี่ยมันบ้าคลั่งขนาดไหน มัน ใส่เต็มร้อยแล้วก็รอวันแบบเนี้ยเกิดขึ้นนะครับ นานทีปีหน ไอ้คำว่า is coming home is coming home เนี่ยนะครับ มันก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถ้าใครจำมันได้ครับ นั่นคือ ช่วงที่อังกฤษเป็นเจ้าภาพยูโรครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และมันก็วนมามันจบครบรอบ สามสิบ ปีครับ หลังจากที่พวกเขาคว้าแชมป์โลกปี หกหก ใช่ไหมครับ มันก็เลยเกิดแคมเปญตรงนี้ขึ้นมาครับ มีการแต่งเพลง มีการ ปลุกกระแส fever ขึ้นมา ซึ่งเพลงที่ ร้องในประจำทัวร์นาเมนต์ แล้วก็เป็นเพลงที่แฟนบอล ร้องเชียร์ให้กับทีมชาติอังกฤษก็คือ Football's Coming Home นี่แหละครับ ก็เล่าเรื่องถึงนั่นแหละครับ การผ่านร้อนผ่านหนาวอุปสรรคต่างๆมากมายผ่านมา สามสิบ ปีแล้วถึงเวลาที่ฟุตบอลมันจะต้องกลับบ้านได้แล้ว ก็คือที่อังกฤษนี่แหละ หลังจากที่เราได้แชมป์โลกปี หกหก แล้วปี เก้าหก เราควรจะต้องได้แชมป์เหมือนกัน ปรากฏว่าไปถึงรอบรองชนะเลิศครับ แล้วก็แพ้จุดโทษให้กับเยอรมนี ซึ่ง คนที่ยิงจุดโทษพลาดในวันนั้นนะฮะ ก็คือแกเร็ธ เซาธ์เกตครับ ใช่ครับ คนเดียวกับที่พาอังกฤษเข้ารอบชิงชนะเลิศศึกยูโรครั้งนี้แหละครับ เซาธ์เกตเป็นคนที่อาจจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของบุคลิกแท็กติก หรือการมีอารมณ์ร่วมอะไรที่มันโดดเด่นขนาดนั้นครับ แนวความคิดที่ดูแบบเป็นปกติเป็นธรรมดาแบบนี้แหละครับ เรื่องที่หลายคนอาจจะมองไม่เห็น แต่จริงๆแล้วเนี่ยการทำงานใหญ่ การทำภารกิจสำคัญนะครับ บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะไม่ต้องแบบอยู่ในท่ามกลางแสงสปอตไลท์ตลอดเวลาก็ได้ครับ ชีวิตของแกเร็ธ เซาธ์เกตอาจจะดูธรรมดามากครับคือถ้าเป็นหนังเนี่ย เป็นพล็อตเรื่องหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่แบบเป็นภาพยนตร์ที่ทำเงินหรือ ได้รับความนิยมหรือเป็นหนังบู๊แอคชั่นอะไรขนาดนั้นไม่ใช่แบบนั้นเลยครับมันคงเป็นหนังชีวิตที่คือมันจะนิ่งๆมาเรื่อยๆครับ ไม่มีจุดพีคจุด down หรืออะไรต่างๆกลายเป็นเรื่อง เรียบ จนแบบ หลายคนไม่ไม่คาดคิดครับว่า คนอย่างแกเร็ธ เซาธ์เกตจะจะเป็นโค้ชทีมชาติอังกฤษแล้วพาทีมชาติอังกฤษนั้น เข้าชิงศึกยูโรได้สำเร็จ เขาเล่นให้กับคริสตัลพาเลซครับเล่นให้กับแอสตันวิลล่าเล่นให้กับมิดเดิลสเบอร์ครับ ตอนแรกเนี่ยอยู่กับพาเลซนี่เล่นเป็นมิดฟิลด์เชิงรับก่อนแล้วก็ค่อยๆถอยลงมาเป็นเซนเตอร์ฮาฟนะฮะเล่นได้หมดเลย ก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมา ติดทีมชาติอังกฤษในชุด ยูโรเก้าสิบหกบอลโลกเก้าสิบแปดยูโรสองพันติดหมดเลยครับแต่คนจะไปจำในยูโรเก้าสิบหกเยอะหน่อยเพราะว่าเป็นคนที่ยิงจุดโทษพลาดและทำให้ทีมชาติอังกฤษนั้นตกรอบ นะฮะ พอหลังเลิกเล่นครับ ก็ได้รับโอกาสในการคุมทีมมิดเดิลสโบรซึ่ง เป็นสโมสรสุดท้ายที่เขาลงเล่นในระดับเป็นอาชีพนะครับถึงอายุสามสิบห้าปี แต่การคุมมิดเดิลสโบรมันก็ไม่ได้ดูดูดีอะไรเท่าไหร่เลยครับ ค่อนไปอยู่ครึ่งล่างของตาราง จน สองพันแปด สองพันเก้า ซีซั่นสุดท้ายเนี่ยโดนปลดออกด้วยซ้ำไปครับเพราะโบโรนั้นดำดิ่งเหลือเกินครับ ชนะในครึ่งซีซั่นแรกเนี่ยแค่นัดเดียว อยู่ต่อไม่ไหวครับสตีฟกิฟสันเลยปลดปึ้งเรียบร้อยเลย แต่สุดท้ายโบโรก็ไม่รอดอยู่ดีนะฮะตกชั้นไป พอจบจากปี สองพันเก้า นั่นแหละครับ ชื่อของแกเร็ธ เซาธ์เกตก็ ดูเลือนลางไปหายหายไป จนกลับมาเป็น ผู้จัดการทีม ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีของทีมชาติอังกฤษ ในปี สองพันสิบสาม ระยะเวลา สี่ ปีตรงนั้นครับที่หายไปอ่ะค่อนข้างจะน่าสนใจ ต้องเท้าความแบบนี้ครับ ช่วงที่คุมโบโรเนี่ยเขายังไม่มี ใบประกาศนียบัตรหรือว่า pro license ของ ยูเอฟ่า นะครับซึ่งสามารถจะคุมทีมได้ ก็มีการร้องขอจากทางมิดเดิลสเบอร์ไปทาง เอฟ เอ ว่า แกเร็ธ เซาธ์เกตเนี่ย เป็นหนึ่งในนักเตะทีมชาติคือพูดตรงๆก็คือเคยติดทีมชาติมาก่อนเนี่ยขอยกเว้นได้ไหมครับ อาจจะไม่ต้องมีใบประกาศนียบัตรเป็น pro license ได้ไหมอะไรประมาณนั้น ซึ่ง เอฟ เอ ก็โอเคครับค่อนข้างจะผ่อนปรนได้ผ่อนผันได้นะครับไหนๆก็เป็นนักเตะทีมชาติมาก่อนอะไรประมาณนั้น แต่พอหลังจากที่โดนปลดจากโบโรครับเขาก็ใช้เวลาตรงนั้นนะครับไปอบรมให้มันเสร็จสิ้นเรียบร้อย จนกระทั่งปี สองพันสิบเอ็ด ครับ เอฟ เอ เรียกตัวเข้ามาทำงาน ในตำแหน่งที่เรียกว่า หัวหน้าฝ่ายพัฒนาสู่การเป็นเลิศนะครับ ทำงานร่วมกับเทรเวอร์บรูกิ้งครับ เทรเวอร์บรูกิ้งเป็นอดีตนักเตะทีมชาติอังกฤษเหมือนกันครับยุคคาบเกี่ยวระหว่าง เจ็ดสิบ แปดสิบ นะครับ ซึ่งทำงานอยู่กับ เอฟ เอ มานานพอสมควร คล้ายๆว่า จะมาต่อยอดแล้วเพราะว่าบรูกิ้งก็เริ่มอายุมากขึ้นแล้วต้องการใครสักคนหนึ่งเข้ามาเป็น head ของการดูแลพัฒนาหรือ ต่อยอดโครงสร้างของทีมชาติอังกฤษต่อไปก็ดึงเซาเกตเข้ามาครับ และมันคาบเกี่ยวช่วงตรงนั้นเนี่ย กำลังก่อสร้างศูนย์ฝึกแห่งชาติของอังกฤษ ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเลยครับ ศูนย์ฝึกนี้มีชื่อว่าเซนต์จอร์จพาร์คครับ เข้ามาทั้งพื้นที่สนามฝึกซ้อมอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างที่พึงควรจะมี ใส่มาเต็มดอกเลยครับ พูดง่ายๆก็คือ เกรซเซาธ์เกตเนี่ยเข้ามาอยู่ในช่วงที่ เอฟ เอ กำลังวางโครงสร้างรากฐาน เพื่อจะพาให้ทีมชาตินั้น ประสบความสำเร็จอย่างจริงจังสักทีพร้อมกับการสร้างศูนย์ฝึกแห่งชาติอันใหม่ ที่มีความพร้อมทุกอย่าง โดยเกรซเซาธ์เกตเนี่ย เข้ามาเป็น head เลยนะครับของการ พัฒนาสู่ความเป็นเลิศเพราะฉะนั้นเนี่ย บรรดาเด็กๆครับดาวรุ่งต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ใน list ที่เขาเห็นแล้วก็คอยประเมินผลอยู่แล้วครับ มันเลยทำให้การทำงานนั้นเป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้น พอมีเซนต์จอร์จพาร์คนะครับ จากที่เคยแบบต่างคนต่างทำงานนะฮะชุด ยู สิบสี่ ยู สิบหก ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบเอ็ด ปีทีมชาติชุดใหญ่ต่างคนก็ต่างทำงานไป กว่าจะมารวมตัวกว่าจะมาประกอบร่างพอขึ้นถึงทีมชุดใหญ่ปุ๊บอ้าวต้องมาปรับตัวเรื่องของระบบเรื่องของวิธีการอะไรต่างๆแต่ตรงนี้เคลียร์เลยครับ เพราะว่าทุกทีมในทีมชาติอังกฤษจะต้องมาเก็บตัวที่เซนต์จอร์จพาร์ค และทำวิธีการระบบวิธีการเล่นเหมือนกันตั้งแต่ชุดเล็กไปจนถึงชุดใหญ่ครับ ตั้งแต่ต้องมีอิสระในเกมรุกมากขึ้นต้องมีทักษะในเกมรุกมากขึ้น เล่นบอลพื้นดีมากขึ้น คือมันมีการเป็นพิมพ์เขียวแบบวาระแห่งชาติเหมือนกัน พยายามอดทนไปด้วยที่สำคัญคือเพิ่มทีมขึ้นมาครับ จากตอนแรกเนี่ยตามมาตรฐานครับ ยู สิบสี่ ยู สิบหก ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ทีมชุดใหญ่ห้าทีมนะฮะ เพิ่มอีกสองทีมครับคือ ยู สิบห้า กับ ยู สิบแปด ถ้าว่าจะมี ยู สิบสี่ ยู สิบห้า ยู สิบหก ยู สิบแปด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ทีมชุดใหญ่หลักๆนะครับ เขามองว่าช่วงตอนสิบห้ากับตอนสิบแปดเนี่ยมันจะได้เพิ่มอีกทีมหนึ่งในการพัฒนาสู่เป็นผู้ใหญ่อะ คุณจะได้ทีมเพิ่มมาหนึ่งทีมครับและถ้าบอกว่าคุณจะมีทรัพยากรในการคัดสรรในการเลือกเฟ้นเนี่ย เพิ่มมาอีกอย่างน้อยก็เท่าไหร่อ่ะสี่สิบคนอ่ะมันต้องมีแน่ๆโผล่เข้ามา เพราะฉะนั้นจากตรงนั้นแหละครับ เซาเกตอยู่ในแผนการของการทำงานของ เอฟ เอ ตั้งแต่ต้น และเป็นวาระแห่งชาติในการเดินหน้าไปสู่ไปสู่ความสำเร็จ เขาวางเป้าหมายว่าศึกยูโร สองพันยี่สิบ จะถึงรอบรองชนะเลิศคือครั้งนี้นะฮะและ สองพันยี่สิบสอง ในศึกฟุตบอลโลกจะไปถึงแชมป์โลกให้ได้ นั่นคือการวางแผนเมื่อ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง นะครับ ประมาณ สิบ ปีที่แล้ว นะซึ่งเซาเกตอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรก แต่พอถึงปี สองพันสิบสาม ครับสจวต เพียร์สอำลาทีมออกไป เซาเกตก็เลยถูกดึงขึ้นมาคุมทีมชาติชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปี แล้วกระทั่งมาถึง สองพันสิบหก ครับจากกรณีของแซมอาราไดส์จำได้ไหมฮะแซมอาราไดส์เนี่ยคุมทีมชาติได้แค่นัดเดียวนะครับแล้วมาเจอคดีในเรื่องของรับเงินสินบนจากนักข่าวแล้วโดนอัดเทปไว้ด้วยนะครับเหมือนเป็นการล่อซื้อแล้วแซมอาราไดส์ก็ติดกับเลยครับสุดท้ายต้องยอมลาออก เซาเกตก็เลยถูกดันขึ้นมารักษาการ นะฮะในช่วงปี สองพันสิบหก นะครับจนกระทั่ง ถัดจากนั้นอีกประมาณสัก สองสาม เดือนครับก็เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกลายเป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษ ชุดใหญ่อย่างเต็มตัวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ เซาเกตเป็นคนที่ อาจจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของบุคลิกหรือแท็กติกหรือการมีอารมณ์ร่วมอะไรที่มันโดดเด่นขนาดนั้นครับ แต่เป็นคนปกติธรรมดาเลยครับที่ทำงานของตัวเองอย่าง อย่างมุ่งมั่นอย่างพยายามอย่างเต็มสูบไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นเขาก็ค่อยๆเก็บเกี่ยวบรรดาเด็กดาวรุ่งที่เติบโตขึ้นมาครับในทีมชุดนี้เนี่ยมีถึง สิบเอ็ด คนนะครับ ที่เคยผ่านในปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเป็นปีที่อังกฤษประสบความสำเร็จมากในทีมชุดเยาวชนได้แชมป์โลก ยู สิบเจ็ด ได้แชมป์โลก ยู ยี่สิบ นะครับได้ไปถึงรอบรองชนะเลิศใน ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์ยุโรป ตุลงคัพอะไรเงี้ยคือ สิบเอ็ด คนในในปีนั้นเนี่ย ต่อยอดมาถึงในทีมชุดนี้ครับฟิลโฟเดน เจดอนซันเช่ดอมคาเวอร์เลวินริสเจมส์เดแคนไรส์อะไรพวกเนี้ย เมสันเมาส์คือทุกคนครับอยู่ประมาณนี้ สิ่งหนึ่งที่เกเรธ เซาธ์เกตแสดงให้เห็นก็คือ การสร้างสมดุล ให้กับทีมครับเขาถูกปรามาสอยู่เสมอครับว่าฉันไม่ถึงนะคลาสไม่ถึงไม่มีอะไรโดดเด่น แต่ความธรรมดาความปกตินี่แหละครับคือทำให้องค์รวมหรือมวลรวมของทีมเนี่ยมันขับเคลื่อนไปในจังหวะที่มันถูกต้อง เขาอาจจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการออก action การแก้เกมหรือได้รับคำชื่นชมบุคลิกโดดเด่นมีออร่าอะไรประมาณนั้น แต่เขาใช้การทำงานหนักหลังบ้านครับ เขามีสตีฟฮอลแลนด์ที่เป็นผู้ช่วยคู่มือคู่บุญเลยครับสตีฟฮอลแลนด์เนี่ย อยู่กับในระดับสโมสรก็อยู่กับเชลซีได้รับการทำงานกับโอ้โหโค้ชแบบระดับซูเปอร์สตาร์ระดับแบบ big name หลายคนมากครับโจเซ่มูรินโญ่สโคลารี คาร์โล อันเชลติอะไรพวกนี้นะครับสตีฟ ฮอลแลนด์เก็บเกี่ยวความรู้ตรงนั้นครับแล้วก็ถูกดึงเข้ามาร่วมทีมชาติเป็นมือขวาของเกเร็ธ เซาธ์เกตแล้วช่วยได้เยอะมากครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ในศึกยูโรครั้งนี้เนี่ยอังกฤษมีมิติในการเข้าทำมากขึ้น มันมาจากการทำการบ้านแบบอย่างหนักหน่วงนี่แหละครับ ต่อบอลบนพื้นเจาะทะลุช่องเข้าไปในกรอบเขตโทษลูก set piece ฟรีคิกลูกเตะมุม หรือแม้กระทั่งลูกทุ่มไกล คือมันมีหมดเลยครับ ทั้งบู๊ทั้งบุญมีครบหมดเลย เขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแหละครับ มันมาจากผู้ชายที่ชื่อว่าเกเรธ เซาธ์เกต การเป็นผู้นำบางครั้ง อาจจะไม่ต้องแบบ แสดงทีท่า ยิ่งใหญ่ อะไรขนาดนั้นครับ แต่การทำงานหนักอยู่กับทีมตลอด หันมาก็เจออยู่เคียงข้างกับทุกคน ไม่ใช่แค่ในตอนที่เขาคุมทีมชาตินะครับ เท่ากับว่าเขาอยู่มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะ สิบปีตลอดที่ผ่านมาเนี่ยเขาอยู่ในสมาคมฟุตบอลอังกฤษมาตลอด แล้วก็พยายามดึงคนที่ที่เก่งครับ เก่งด้านนั้นเก่งด้านนี้เข้ามาเป็นที่ปรึกษาเข้ามาเป็นผู้ช่วยโดยที่ตัวเองนั้นไม่มีอีโก้ครับว่าเฮ้ย ทำไมกูต้องเอาคนนั้นเข้ามาทำไมกูต้องเอาคนนี้เข้ามาวะถ้าใครคนไหนเหมาะสมในการเข้ามาช่วยเหลือเขาและพาทีมชาติอังกฤษเดินหน้าไปได้สู่ความเป็นเลิศอย่างที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้เขายอมครับผมว่าตรงนี้ เป็นหนึ่งในจุดเด่นของเกเรธ เซาธ์เกต กำแพงอีโก้นั้น น้อยมาก พร้อมเปิดรับและเป็นคนปกติธรรมดาที่อาจจะไม่ได้ดูโดดเด่นในเรื่องของบุคลิกเรื่องของอะไรต่างๆ แต่คนแบบนี้แหละครับ ที่มันทำงานหนักมาโดยตลอด เขาให้สัมภาษณ์หลายๆครั้งค่อนข้างจะน่าสนใจมากครับก่อนที่จะลงสนามเจอเดนมาร์กนะครับในรอบรองชนะเลิศก็บอกว่าโอ้โหก่อนหน้านี้ภาพจำในเวมบลีย์ของเราสมัยก่อนเวมบลีย์มันเป็นหอคอยคู่นะฮะความคลาสสิกต่างๆเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่พูดถึงเวมบลีย์เนี่ยคือภาพจำ ความสำเร็จหรือความยิ่งใหญ่เนี่ย มันเกิดขึ้นในยุคเวมบลีย์เก่า แต่พอเปลี่ยนมาเป็นเวมบลีย์ใหม่เนี่ยทีมชาติอังกฤษยังไม่มีแบบ อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เขาเลยคาดหวังว่าปีนี้แหละนะครับถ้าพูดถึงเวมบลีย์ใหม่บางทีในอนาคตหลังจากนี้ผู้คนอาจจะนึกถึงทีมของเรา ใช้คำว่าทีมของเรา แล้วพอสังเกตเนี่ยสิ้นเสียงนกหวีดปี๊ดจบเกมชนะเดนมาร์กในช่วงต่อเวลาพิเศษ เกเรธ เซาธ์เกต แค่กำหมัดสะใจแล้วก็โอเคครับไม่ได้มีแบบ กระโดดโลดเต้นนู่นนี่นั่น จนเกินงามนะฮะเขายังรู้ว่ายังมีหนึ่งเกมที่รออยู่ แนวความคิดที่ดูแบบ เป็นปกติเป็นธรรมดาแบบนี้แหละครับ มันอาจจะเป็น เรื่องที่หลายคนอาจจะมองไม่เห็นหรืออาจจะมองเห็นแต่ไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการทำงานใหญ่การทำภารกิจสำคัญนะครับ บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะไม่ต้องแบบอยู่ในท่ามกลางแสงสปอตไลท์ตลอดเวลาก็ได้ครับ แต่ working hard อยู่ข้างหลังเนี่ยแหละครับแล้วให้งานมันพูดไปเรื่อย เดินหน้าไปเรื่อยไปเรื่อย อาจใช้เวลามากหน่อยอาจใช้ความอดทนมากหน่อย แต่มันก็เป็นวิธีการที่ เขาเลือกที่จะทำแล้วเขาทำได้ดีที่สุดครับ คนธรรมดาคนปกติ สามารถจะประสบความสำเร็จได้ครับ ถ้า คุณเต็มที่กับมันมากพอถ้าคุณมุ่งมั่นกับมันมากพอผมพูดซ้ำเรื่องนี้เสมอนะ สุดท้ายแล้ว ทุกชีวิตของความสำเร็จมันไม่เคยมีทางลัดครับ เพียงแต่ว่าเส้นทางของแต่ละคนมันจะสั้นยาวอาจจะไม่เท่ากันแต่ไม่มีทางลัดแน่ๆครับ ซึ่งเรโซเกมอาจจะยาวหน่อยครับ ต้องฝ่าฟันต้องอะไรมาแต่มาถึงตรงนี้เนี่ย มันเหลือแค่นิดเดียวครับ ซึ่งผมก็รู้สึกว่าต่อให้อังกฤษไม่ได้เป็นแชมป์ยูโรครั้งนี้นะฮะ เกเรธ เซาธ์เกตก็คงจะโดนเหมือนเดิมฉันไม่ถึงคลาสไม่ถึงไม่เก่งแก้เกมไม่เก่งเปลี่ยนตัวไม่ถูก แต่สิ่งมันตามมาคือเดิมนะฮะ ผมก็ยังเชื่อว่าเกเรธ เซาธ์เกตก็ยังรับมือกับมันได้ เพราะเขาเจอแบบนี้มาเป็นสิบปีนะก็แค่ทำมันต่อไป ประสบความสำเร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ความคิดของคนธรรมดา สามารถ สู่ความเป็นเลิศได้ครับ ถ้าเรามองจากเรื่องนี้ของเกเรธ เซาธ์เกตนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลเลยครับว่ากูเป็นรองคนนั้นกูสู้เขาไม่ได้กูไม่มีต้นทุนกูไม่มีแต้มต่อกูไม่มีนู่นกูไม่มีนี่ ถ้าคิดแบบนั้นเราก็จะไม่มีตลอดไปครับ เพราะฉะนั้นก็แค่ ทำงานอย่างหนัก ทำอย่างเหมาะสมให้ถูกต้อง แล้วก็อดทน ไปเรื่อยๆครับ อย่างที่เกเรธ เซาธ์เกตทำให้เห็นอยู่ณวันนี้นะครับ อ้าวสาวกสิงโตคำรามคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับรู้สึกอย่างไรบ้างกับคอนเทนต์ตรงนี้นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะฮะใครยังไม่ได้กดฝากไว้ด้วยนะครับส่วนคอมเมนต์เดี๋ยวตามกดหัวใจให้ทุกเมนต์เหมือนเช่นเคยนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับติชมอะไรเข้ามาได้เสมอไม่มีปัญหาอะไรครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ